สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแกะกล่องปืน Glock 34 Gen สาม จากประเทศออสเตรียกันนะครับ ตัว Glock 34 Gen สาม ตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์ Competition หรือเป็นตัวแข่งขันขนาด เก้า มอมอ นะครับ พอเปิดกล่องมาเจออะไรบ้างนะครับ ก็ มี ตัวปืน บางคนอาจจะเห็นไฟฉายอาจจะสงสัยนะครับ ว่ามีไฟฉายแถมมาด้วยหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ ไฟฉายผมเอามาใส่เพิ่มเองทีหลังนะครับ ก็จะมี loader นะฮะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปจะสอนวิธีโหลดนะครับ ก็ทุกครั้งที่จับปืนตรวจเช็คว่ามีลูกกระสุนเพื่อความปลอดภัยนะครับ ปลดแมกกาซีน ตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีลูกกระสุนอยู่แล้ว โอเค ลองลั่นไกนะครับ มีแมกกาซีนให้สองตัวนะครับผม ตัวปืนเป็นโพลิเมอร์ผสมกับท่อนบนเป็นเหล็กนะครับ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นโพลิเมอร์ทั้งตัวไม่ใช่นะครับ คราวนี้มาดูความสวยงามของตัวปืนกันมั่งนะครับ Glock นี้มีมาถึง สี่ generation ด้วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้วิดีโอต่อไปผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า Glock แต่ละ generation นั้นแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ท่อนบนอาจจะนึกว่ามันเจาะ port นะครับ จริงๆไม่ใช่ครับผม มันเป็นการเจาะที่สไลด์เพื่อที่จะ ลดน้ำหนักของตัวสไลด์ทำให้สไลด์นั้นเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ การยิงนัดต่อไปจะเร็วขึ้น ไม่ได้เจาะ port ลงไปนะครับ แมกกาซีน เป็นเหมือนแมกกาซีนตัวของ Glock สิบเจ็ด นะครับ มีบรรจุได้ สิบเจ็ด นัด อันนี้คือ loader นะฮะ ไว้จะสอนกันอีกทีนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการถอดประกอบปืนนะครับ ง่ายมากเพียงแค่ดึงลงมา แล้วก็ปลดออกไป นี่เลยนะฮะ ท่อนล่างหรือตัวเฟรมนะครับ เป็นตัวเดียวกันกับ Glock สิบเจ็ด คือใส่ด้วยกันได้เลย แต่ ก็นะครับ ตามกฎหมายไทยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำกันได้ไหม ทุกอย่างเหมือนกันหมดกับ Glock สิบเจ็ด เลยนะครับ มาดูตัวท่อนบนกันบ้างนะครับ ตัวนี้ Gen สาม ยังเป็นสปริง อ่า สปริง guide rod เป็นชั้นเดียวนะครับผม นี่คือตัวเจาะลงไปนะครับ ไม่ได้เจาะ port นะ เป็นแค่เจาะสไลด์ลงไป ศูนย์เป็นศูนย์ทริเทียมนะครับ สามจุดหรือ สาม dot นะครับ night sight ด้วย จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Glock 34 ถ้าอยากให้ผมรีวิวปืนอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และกด subscribe หรือติดตามเพื่อรอชมวิดีโอต่อไปนะครับ ไว้พบกันในวิดีโอต่อไปครับ ขอบคุณครับ